วันนี้เป็นเรื่องราวของน้องหมูเด้งที่วิ่งสนไปหน่อยกลิ้งตกลงมาจากภูเขา แต่แล้วก็กลิ้งตกลงมาแล้วปรากฏว่าหัวไปติดกับตุ่มน้ำมังกร ทีนี้เราก็รีบวิ่งไปชนกับต้นไม้ไปชนกับรถแม็คโครรถไถแล้วก็ไปชนบ้านบ้านก็พังก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือกับเหล่าสัตว์ประหลาดและไดโนเสาร์ต่างๆปรากฏว่าไม่มีใครช่วยหมูเด้งเลยมาเอาใจช่วยหมูเด้งกันดีกว่า
นะคะมาแล้วค่ะ
ก่อนรับชมคลิปฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่องราวของน้องหมูเด้งภายในคลิปไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะเราสร้างมาเพื่อความบันเทิง วันเนี้ยน้องหมูเด้งก็เล่นสนตามปกตินะไม่เคยช่วยงานช่วยการลาบูบูชาวสวนเลยดูสิวิ่งไล่หมูขึ้นไปอยู่บนยอดเขานู่นเจ้าหมูก็วิ่งเร็วๆนะเดี๋ยวหมูเด้งก็ไล่จับเอาหรอก
มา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 ให้เด้งจับหน่อย อ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ดูเหมือนว่าเจ้าหมูเด้งจะกลิ้งตกเขาลงมานะนะทุกคน น่าสงสารหมูเด้งจังเลยแล้วจะตกไปที่ไหนเนี่ย
มาช่วยเด้งด้วย อ้า นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย
เดี๋ยวนะหมูเด้งตกลงไปในโอ่ง
ทำไมข้างในเนี้ยมันมืดมากเลย
แย่แล้วทุกคนน้องหมูเด้งของเราอ่ะหัวติดโอ่ง
อ้า ใครปิดไฟ
ไม่ได้มีใครปิดไฟหมูเด้งหัวหมูเด้งติดลงไปในโอ่ง
เอาโหยมึนจังเลยใครก็ได้ช่วยเด้งที
แย่แล้วเจ้าหมูเด้งจะวิ่งไปไหนกันล่ะเนี่ย
มาช่วยเด้งหน่อย อ้ายชนอะไรเนี่ย
ดูเหมือนว่าน้องหมูเด้งอาจจะมองไม่เห็นนะวิ่งชนอะไรไปทั่วไปหมดเลย
ใครก็ได้มาช่วยเด้งหน่อยเอาหอยชนอะไรอีกแล้ว
แย่แล้วอย่างเงี้ยหากปล่อยให้หมูเด้งวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยฟาร์มและจุลศิษย์ปาร์ค เราจะพังหมดเลยนะเนี่ย
ใครอยู่แถวนี้บ้างมาช่วยถอดออกให้หน่อยเจ้าโอ่งอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อย่าเพิ่งวิ่งหนีเด้งกันสินี่เด้งเองนะจั ไม่ได้หรือไง
ดูเหมือนว่าเจ้าไดโนเสาร์แตกตื่นกันใหญ่เลยเพราะว่าไม่เคยเห็นสัตว์ประหลาดรูปร่างแบบนี้
มาช่วยถอดโอ่งมังกรให้เด้งหน่อย ใจร้าย อย่าวิ่งหนีเด้งสิเด้งไม่ได้ทำอะไรผิดเลยมาช่วยเอาออกให้หน่อย
ดูเหมือนว่าไดโนเสาร์ต่างๆไม่มีใครจำหมูเด้งได้เลยเลยเอาแต่วิ่งหนีกันหมด แล้วนี่มาทำอะไรแถวนี้
มีใครอยู่แถวนี้ไหมช่วยเด้งที อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวิ่งหนีเด้งกันสิ เล่นวิ่งหนีเด้งกันหมดอย่างเงี้ยแล้วใครจะถอดตุ่มน้ำออกจากหัวให้เด้งกันละเนี่ย
ดูเหมือนว่าเหล่าสัตว์และไดโนเสาร์จะไม่มีใครจำหมูเด้งได้เลยสงสัยต้องวิ่งเข้าไปหาลาบูบูคอยช่วยแล้วล่ะหวังว่าลาบูบูจะจำหมูเด้งได้นะ
มีใครอยู่ในนี้ไหมช่วยเด้งหน่อย ถอดตุ่มออกจากหัวให้เด้งหน่อย อย่าเพิ่งวิ่งหนีกันสิเด้งไม่ใช่สัตว์ประหลาดนะดูดีๆ ดูดีๆทุกคนอย่าเพิ่งวิ่งหนีอันนี้เด้งเอง ใครก็ได้ช่วยเด้งที
และก็ดูเหมือนว่าเหล่าลาบูบูชาวสวนก็จำไม่ได้นะ อย่าบอกนะหมูเด้งจะวิ่งไปหา siren head
นี่นี่นี่หยุดต่อสู้กันก่อนมาช่วยถอดตุ่มออกจากหัวเด้งที อ้าววิ่งไปไหนกันอีกแล้ววันนี้
โอ้โห ขนาด siren Head อ่ะยังวิ่งหนีสัตว์ประหลาดหมูเด้งติดตุ่มเลยอ่ะ
ไม่ใช่สัตว์ประหลาดนะมาถอดตุ่มออกจากหัวให้เด้งหน่อย
สภาพแบบเนี้ยเป็นใครใครก็วิ่งหนีทั้งนั้นละหมูเด้ง และนี่มันเหล่าแลนโบเฟนนี่นะ
สวัสดีทุกคนเนี่ยเด้งเองมาช่วยถอดตุ่มออกจากหัวให้เด้งหน่อยสิ อ้าววิ่งหนีกันอีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่มีน้ำใจจะช่วยเด้งสักคนเลยเหรออันนี้หมูเด้งเองฮิปโปแคะแสนน่ารักยังไง จำเด้งไม่ได้หรือไงเนี่ย
ไม่ใช่เขาไม่มีน้ำใจนะหมูเด้งเขาจำเด้งไม่ได้ นี่มันเหล่าสกิบีดี้นี่นะ
ว่าแต่เราวิ่งมาที่ไหนแล้วเนี่ยใครอยู่แถวนี้ช่วยเด้งหน่อย จำเด้งกันไม่ได้ทุกคนเลยเด้งเสียใจนะเนี่ย นี่เด้งเองไง ฮิปโปแคระแสนน่ารัก แล้วก็มีชื่อเสียงด้วยนะจำได้หรือยัง
เจ้าพวกนี้มันช่วยหมูเด้งไม่ได้หรอกมันเป็นสัตว์ประหลาด
โอ้ยทุกคนจำเด้งไม่ได้เลยเหรอเนี่ย มาช่วยเด้งก่อน
ทุกคนในจูราสสิกพาร์คและฟาร์มแห่งเนี้ยต่างก็วิ่งหนีหมูเด้งกันหมดผมไม่รู้ว่าเนี่ยคือหมูเด้งนะนึกว่าสัตว์ ประหลาด
Help me help me เด้งแย่แล้วล่ะ เริ่มมองไม่เห็นอะไรสักอย่างเลย
เริ่มสงสารหมูเด้งแล้วสิแบบเนี้ยใครจะช่วยหมูเด้งล่ะ
ช่วยเด้งหน่อยแม่ ช่วยเด้งหน่อย เด้งหัวติดอยู่ในโอ่งอันนี้เด้งเองนะแม่
สำเร็จ
เย้ ในที่สุด ก็หลุดพ้นจากตุ่มมังกรสักที ขอบคุณแม่มากเลยนะถ้าเด้งไม่ได้แม่ เด้งแย่แน่ๆเลย รักแม่สุดๆ
พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของเราจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกสนุกต่อไป บ๊ายบาย